สวัสดีครับมาถึงคิวนารูโตะบล็อกที่2นะครับบล็อกนี้ก็สภาพเยินเหมือนกัน แต่อย่างเงื่อนไขเดิมเลยก็คือภายใน7วันสามารถเปลี่ยนเคลมสินค้าได้นะครับ เดี๋ยวเราแกะไปพร้อมกันนะครับ อันนี้เป็นบล็อกที่2นะครับของนารูโตะนะครับ ราคาเต็มก็ประมาณ2880นะครับ เรามาดูอีกบล็อกหนึ่งว่าเราจะได้อะไรบ้าง อ่ะ เหมือนเดิม ห่อมาดีนะครับ โอเคแล้วตัดไปดูมาเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะห่อ bubble มาเรียบร้อย แน่นเปี้ยแล้วก็จะให้ โปสเตอร์มาแผ่นหนึ่งนะครับกระบอกหนึ่งอย่างนี้อ่ะ กระบอกยาวอย่างนี้ ถ้ามีตำหนิ ผมมองว่าถ้าของเนชั่นมีตำหนิก็ไม่น่าจะเกิดจากการขนส่งเท่าไหร่นะเพราะของแพ็คมันดีมาก น่าจะมาจากไอ้นี่อย่างเดียวเลย มาจากตำหนิจากโรงงานแน่ๆ ถ้ามีตำหนินะ เพราะเขาแพ็คมาแน่นหนามากดูดิ แน่นหนาถึงขนาดว่าแกะแต่ละคลิปก็คือจริงๆคลิปมันไม่มีอะไรแต่แกะกว่าแต่ละคลิปได้เนี่ยแม่งนานมากกว่าจะแกะ bubble แกะ บล็อกได้ แพ็คมันดีจัด ถ้าเทียบกันแล้วของสยามจะแพ็คดีเน้นเรื่องเกี่ยวกับ bubble ให้มาเยอะนะแต่นี้ก็คือผมแพ็คแบบอัดโฟมอัดอะไรมันแน่นจริง แต่ทุกครั้งที่เขาทำเขาก็ทำบล็อกมาดีนะ อย่างนี้ก็เป็นเวอร์ชัน Green Leaf นะครับ ใครที่ชอบนารูโตะเป็นเมนนารูโตะผมก็แนะนำให้ซื้อเก็บ เพราะว่าเวอร์ชันเก่าก็ กระดาษมันก็เหลืองตามกาลเวลาเนาะ ทำแบบนี้ ดีกว่า แต่ผม ยังติดกับเวอร์ชันบล็อกสองเวอร์ชันแรกของนารูโตะก่อนอะไอ้บล็อกใหญ่ๆอะที่มันแบบ รวมครบเล่มเลยอะอันนั้นผมมองว่าสวยนะถึงจะดูมีปัญหาเยอะก็เหอะแต่ผมมองว่ามันก็ สวยแล้วก็ราคามันก็ไม่ได้แรงอะ แต่ก็เข้าใจในช่วงระยะเวลาเนาะราคามันก็ปรับขึ้นเป็นธรรมดาแต่หนังสือราคามันก้าวกระโดดจริงนะช่วงนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูรอบบล็อกก่อน ข้างบนก็จะเป็น นินจาคาถาโอโหเฮนะครับ19ถึง36นะครับ บล็อกเวอร์ชัน2เนาะ ด้านข้างก็จะเป็น3นินจาในตำนานนะครับแล้วก็นารูโตะ ด้านหลังจะเป็น แก๊งของโอจิมารุจำไม่ได้ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ดู แล้วก็อันนี้เป็น แก๊งของ อะไรวะจำไม่ได้อีกแล้วเนี่ยไอ้ห่าเอ้ยลืมไปได้ไงวะแสงอุสาโถ แล้วก็ด้านล่างเป็นอย่างนี้อึ๊บโอ้ยหนัก มาเดี๋ยวเรามาดู ตัวหนังสือกันว่ามีตำหนิอะไรไหมหรือเรียงไม่สวยไหม ก็ อันนี้ถ้ามองจากมุมสันอะไรอย่างนี้ก็ ไม่มีบุบไม่มีอะไรนะครับก็โอเคอยู่ มาแบบไม่บุบข้างเลยไม่อะไรเลย อย่างว่าเนาะยัด โฟมมาขนาดนี้ จะบุบได้ไงครับ แต่พูดในเรื่องของสันหนังสือนะถ้ามองจากสายตาก็ มีเบี้ยวบ้างครับก็จะมีสันไม่ตรงด้วยเหมือนเดิมเลย ก็อย่างเล่ม21เนี่ยผมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมเล่ม21ก็คือมัน เบี้ยวออกไปด้านข้างนะครับก็ไม่ได้สวยมาก ส่วนเล่ม24ก็เบี้ยว แล้วก็28นิดนึง34ก็เบี้ยวโอ้ย34อาจจะไม่ได้เบี้ยวแต่ตรงไปจนทำให้ดูเล่มอื่น ดูไอ้นี่ดูเบี้ยว19ก็ประมาณนี้ก็เบี้ยวเยอะกว่าอันเมื่อกี้หน่อย บล็อกแรกผมเบี้ยวประมาณเล่ม2เล่มแต่บล็อกนี้ก็ ประมาณ 3-4 เล่มอ่ะก็ได้อยู่ ก็ใครที่ซื้อในงานหนังสือก็ถือว่าโชคดีไปนะครับเพราะได้เข้าไปเลือกบล็อกได้อะไรอย่างนี้เนาะ ได้เลือกสรรเลือกอะไรเนาะเราเข้าใจแหละสายสะสมก็อยากให้มันดู perfect นะครับ แต่อย่างผมก็คือโอเคถือว่าไม่ติดอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวของ โปสเตอร์กันนะครับว่าเป็นไงดันกล้องขึ้นก่อน เรารีวิวแบบบ้านๆนะครับมุมกล้องอาจจะไม่ได้สวยมาก แต่ก็ ใครซื้อก็ไปลุ้นเอาเองนะครับก็คือไปดูเอาว่ามันจะเป็นประมาณไหนแต่นี่ผมให้ดูคร่าวๆว่ามันจะประมาณนี้ ซึบ โปสเตอร์ เฮ้ยโปสเตอร์ผมชอบลายนี้นะสวยอยู่นะครับดูดิ เป็นรูปหยอกล้อคุรามะนะครับแล้วก็ ซากุระ กำลังเหมือนจะบ่นอะไรแล้วซาอิว่า รายละเอียดภาพมันมีแบบซ่อนไว้เยอะอยู่นะ อย่างด้านข้างนี้ใครอ่ะ ก็มีอันนี้เหมือนกันแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกจูนินปะ แล้วก็มีทาคาชิ ขาดซาสึเกะมีแค่ซากุระ โปสเตอร์มันก็ทำมาดีนะครับไม่ใช่โปสเตอร์แบบ จะบอกยังไงดีอะ feel กระดาษมันกระดาษ art มันอะโปสเตอร์แบบกระดาษ art มันนะครับ ไปใส่กรอบก็สวยนะ ประมาณนี้ครับสำหรับบล็อกนารูโตะอันที่2นะครับเดี๋ยวบล็อก3บล็อก4ก็น่าจะมาช่วยอีกสิ้นเดือนอีกน่าจะหมดเงินเยอะอีกเพราะว่าเนี่ยแค่คลิปนี้ผมก็หมดไปทั้งหมด 4,900 กับ 2,800 2บล็อกรวมกันก็หมื่นนิดๆแล้วนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูช่วงสิ้นเดือนอีกเนาะ เอ้ยพูดผิดสิ้นปีอีกช่วงงานหนังสืออีกว่าจะมีอะไรมาให้เราเสียตังค์อีกนะครับแต่ถ้าใครชอบก็แนะนำครับเพราะว่าบล็อกนารูโตะเขาอุตส่าห์ทำเป็น green list แล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็ เก็บได้อีกยาวๆครับก็ ลองไปหาดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็จะลงคลิปเกี่ยวกับรีวิวหนังสือรีวิวบล็อก แล้วก็รีวิวอิชิบังคุจิรวมถึงงานโมเดลต่างๆ ให้ชมกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กดติดตามกันไว้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ